สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้าปอปอก็ส่องแม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย อ้าวเราสิว่าส่องเท่าแม่
ไปบ่หุย
พี่น้อง
ลูกแล้วกี่ยุ่ง
กินตำนำกันได้อพี่น้องจ้าสามคน
จ้า
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย หัวหอยน้ำร้อนๆสดวาบวาบว่าซั่นเด้โอ้น้ำลายแตกเด้อปุ้ยเอ้ย <laughs> น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย สามคนพี่น้องจ้าหมดจอมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องจ้า
มาเด้อพี่น้อง
งานสามคนนี่แหละมันนี่นะ
บ่ระยะห่าง
มื้อนี้บ่ยาย
หวังไงเนาะมาเจ้า
พอดีบ่ มีมันนี่บ่ต้องยามมากๆเลยพอดีเลยซุมเฮานะ
ตกกลาง
เบิดแล้ว
กินฮอดน้องมวยแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มวยเอ้ยมาเด้อมวย บ่มีสัญญาณจากเบิ่งหยังกะ
อ้าวโอ้ย
หลุดคลิปก็ไปหลุดช่องค้อนกะ
ลำบากเนาะ มาเช้าอีกแค่น้ำเพิ่นไม่แต่เช้าเช้า ไม่เหนื่อยมากแต่เช้า
ไป
เช้าอันจะมวย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเพื่อนสุขุทุกคนพี่น้องจ๋า งานสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เบิดบ่เหรอ
ทำไมบ่ตากล้องหาย
นี่ปูนา มัน
บ่เผ็ดบ่เฮ้ย
ขาวๆเนาะ
มันบ่สดบ่
ถูกบ่
อีหยัง
ผมให้จอหนังซ้ายติดซ้ายบ่
อืม
ว่าก็ผู้บ่าวจังเนาะ
มาแล้วก็เมื่อแล้วบ่
หลังจากมาจากวัดพี่น้องก็ตำหุ่งกิน เคยลาสลาไปเลี้ยงงัวแล้วก็มิ่นบ่
แม่ มีคอมเมนต์มาตาม
เราเป็น
แปลกๆเลยบ่ แซ่บจนเรียกสอบบ่ปุ้ย
แซ่บแฮะ
อย่าบอกเด้อว่าบ่แซ่บไม่ถามบ่ตำงัวนะเอา
แซ่บ
กินส้มปลาของ
หมากกระทิงก็บ่อึด
ก่อนอื่นขอขอบพระคุณน้องลุงและเด้อสำหรับแป้งนัวเนาะ
ขอบคุณหลายๆลุง
เอาสิแย่งกับผู้บริษัทต่างหาก ภายตาถึงมันได้กินกันแป้งนัวก็
เฮาก็สิแอบมา
<laughs> ไม่เท่า
สังเกตในทางมากแต่พวกแล้วใช่ไหมพวกแต่ว่า
ไม่เท่าจะพูดได้บ่
ทำได้ไหมแบบพี่น้อง บ่บอกไม่ทาสิฮู้แล้วสิลืม
ที่เบาดาวบ่ได้มาในอันนี้งานน่ะ เฮ็ดครบรอบ1 ปีถาพอนะพี่น้อง นางไปเฮือนผู้สาวมาบ่ทัน กลับมาแล้วซุมเฮาไปวัดก่อนแล้วแหละ เมียว่าไปแว่ละสาวอยู่วัดเลยมันบ่ได้แว่ บ่แม่นว่าผิดเถียงกันนะบ่แม่นนะ
เออมาไหม มาก็จะว่า พามาบ่าวดาว คือบ่ไปทำบ่าวดาวเอง
ถูกมั้ย เอา สิบ่าวดาวนะบ่มันมีเรื่องกับไผดอกบ่าวดาว มันมามันบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะมันก็มามันก็เอาลงกระเท่ามันก็เมื่อนั่นแหละ มาเอาเท่าก็เมื่อ
กับไผกับปกติ บ่ค่อยติดกับไผดอก
เฮากำลังสิมีครอบครัวน่าจะไปซุมซิงกับหมู่กับบ่ได้เนาะ นางก็มี หมู่ถ่ายคลิปตอนนี้แล้วก็ถ่ายไปอยู่หน้าเธอ มันก็เปิดช่องให้อ้ายเด้ เปิดอันให้บักเซิน
ชื่อช่องนะ
เบาเวิน ภาพงามด้วยแม่
ห้อยเพอ
หึ
เขาแหละห้อยวะ
ม่านป่าบ่
หอยตัวต้มมาเนี่ย เลือกเอาได้ชั้นนี้
มันเน่าบ่ มันเน่าหรือมันไปเบิดวะ
มันเน่า
มันเน่าโคน่องอะ
ต้มแต่พาละง่ายออกนะเขาเอาแต่พาละง่ายบ่ออกมันบ่เอา
อืม
มันติดเลยจ้ะ
โพดโพ <coughs> โพดโพดว่า ลูกสาวอีจอยนะ แล้วขึ้นก็ไปอยู่นั่น
ไปผัว
อืม ผู้บ่าวเต็มเพื่อน สมนั่นก่อนนะ
ป่ะ
ใครเห็นนะ
อืม
อืม
กินอย่างแซ่บสมประกอบนะ
เอาของ
สมประกอบก็ได้
กินอย่างกว่ามึงลองเลย
อย่าลือ เอาออก
เฮ็ดเองดีค่ะเนาะ
อืมอืม
ซื้อขนาดน้อยๆเนาะไม่เฒ่า
ฮะ
ให้แต่ใบตอง ประกอบไปโดนแล้ว
อืม
จกหมู หัวใหญ่เลย
อืมของเธอมาเดี๋ยวนะ
ห้ามบ่เทิงเอาให้
ของหมูห้าเมื่อน่ะ
แล้วห้ามบ่
ไปให้ยาเห็ด
โอ้ย มือหน้าซื้อให้เราไปห่อให้กินไหมคะนะ
น่ะเศร้าห่อ แต่เศร้าห่อกัน ให้เขาเจ้าสิบเขาเอาสิบ
หนาวซื้อให้เราอยู่ไปห่อ
ห่อหรือเอาไปสิบมา กับหนัง สิบที่หนัง
โอ้ยห่อจกหมูก็สิบ่เป็น
บ่เป็นยังมันดำเนี่ยมันสิสม
คั่นจะเข้าจะเกลือ คันอยากจะนั่งมานั่งมาก็จ้อยนั่งมาแน่ คั่นจะมันแข็ง
เราอยากขักเลยตำเรา
คั่นจะมาแข็งก็ห้องว่า
คันมันได้มันจังได้
อืม
คันบ่ได้ก็เน่า
เพื่อให้จงจริงนะ
เอ้า มาต้านกับเมืองเลยบ่เนี่ย นางมีเห็นบ่อนไปบ่อนอื่นน่ะเด้
มีหลายทางไป
มาก้า อืม
มีแต่แม่น้องเรือนนี่แหละพี่น้อง
มึงอยู่ไป
เมื่อนี้ก็ยันโดนอีกเด้ แสกเมื่อนี้ก็ แสกจนค่ำอยู่เมื่อนี้ก็
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วอะไรจะเมื่อ
บ่ได้ไปสดที่แม่เฒ่า
ข้าวที่ลุกแล้ว
มากินบ่จดเลยนะ บ่มีปลาแดกกะตักมากิน
ข้าวที่ลุกแล้วบ่
บ่มีข้าวก็เอามากิน
อืม ต้องดูว่าแกเขาซ้ำมาก
นั่นอะไร นั่นเรื่องครับ ฮักกะวิดหมาหน่อยหนึ่ง
ของเขาให้หาคนเรื่องอะเนาะ
ได้เกี่ยวก่อนเฮา
อืม
ตามน้ำรัก
ไอ้หมู่ว่าเขาเฮาเพิ่นยังเคี้ยวอยู่ว่าซะ
เขายัง
เขาคือซุมเฮานั่นแหละ
เอฟซีว่า ให้แม่น้องเดือนไปแซวอันบ่าวหมู่กับน้องเยี่ยม น้องเยี่ยมสิเขินคือแซวใส่บ่าวหมู่อยู่บ่
อืม มันคนละกระดูกกันพี่น้อง ไอ้โม่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
น้องเยี่ยมสิเคินอยู่บ่เวลาแซวใส่นะ หนูแล้วก็เรียนจบไปเนาะ
ไอ้มีมันยังเรียนบ่จบอยู่
มันเป็นเด็กอยู่
มันเป็นเด็กน้อยอยู่ แถมมัน ไอ้มีดเป็นลูกอา แล้วเยี่ยมไปเป็นลูกอ้าย ลูกลุงบ่ นี่นะ
ด่าบ่เลย บ่ บ่ด่า
เรียกที่นอนเลยนะเฮ้ย
แม่นอนข้างนี้
กูจะหายไส้หล่อลงมาเท่าหิวข้าวเด้
ไปหอดรองเท้าหรือยัง ไปหอดรองเท้าหรือยังเหรอ ตอนนี้เลย
โอ้ เซฟ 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 เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย คือมือเจ้าของ
มันท้องมาบาบเนาะ
ข้าวสวนน่ะพอดี เบิดพอดีทาง
อะไรวะ
คือพอซีมหายเนี่ย หาคือเบอร์ 900
สิบ่ ไปส่งบ่
เอาหามาแกะเอา
ไปอยู่แบบนี้ก็
นี่หน้าที่เลยแม่
11
พี่เลยจ้า พี่น้องจ้า ลาเลยเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อแม่แล้วก็แม่น้องเทน
โดยช่องน้องเดือนเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี